คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคและอาจารย์ธนากรมาฝากท่านผู้ชมเพื่อใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเรามาดูสำนักแรกกันเลยนะครับของอาจารย์ธนากรนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดเด่นเหนือนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับให้วิ่ง2วิ่ง5วิ่ง7มาแล้วก็ชุด2ตัวให้มาทั้งหมดทั้งมวล12ชุดได้แก่20 21 23 29 50 51 53 59 70 71 73 79ครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคให้เลขเด่น2รอง4แล้วก็ชุด3ตัวเต็งโต๊ดได้แก่823 924 527 329 742 643 147 049ครับชุด2ตัวบนล่าง23 24 27 29 52 42 43 47 49 54ระวังเบิ้ล22และ44ก็เป็นเลขเด่นกับเลขรองนั่นเองครับ22และ44นะครับ เราไปเทียบดูนะครับ2สำนักนี้นะครับว่าจะมีเลขอะไรเหมือนกันมีเลขอะไรชนกันบ้างนะครับเราก็จะได้เลขเด่นขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับมากันแล้วครับ เลขที่ชนกันนะครับเลขเด่นเสือตกถังพลังเงินดีเลข2ไปชนกับของอาจารย์ธนากรก็ให้เลขวิ่งมาเป็นเลข2เช่นกันนะครับแต่เป็นข้อมูลบนนะครับแล้วก็เลขชุด2ตัวครับชนกัน2ชุดเลยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับได้แก่ชุด23แล้วก็ชุด29นะครับที่แอดวงกลมสีแดงๆไว้นะครับอาจารย์ธนากรบอกว่าเป็นข้อมูลบนนะครับเสือตกถังบอกว่าบนล่างได้นะครับนี่ครับเราก็ได้ข้อมูลแคบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปดูชุด3ตัวของเสือตกถังพลังเงินดีครับชุดไหนที่มี23แล้วก็29ครับมี2ชุดนะครับได้แก่823แล้วก็329ครับเราก็ได้ข้อมูลแคบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็เป็นข้อมูลแบบแคบๆนะครับแอดเอามา battle ให้ท่านผู้ชมได้ข้อมูลแบบแคบๆแบบเน้นๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้เป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทั้งสองสำนักนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ